ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เช้าวันนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ ครับวันนี้บ่าวลานกับสาวนงพาพี่พาน้องมาละเลาะป่าแถวบ้านเด้อครับ ครับก็มาพ้อกันเช้าวันพฤหัสเนาะ
จ้า
เช้าวันพฤหัสที่สองเดือนมิถุนาปีหกห้าครับ ครับก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งเอามื้อนี้บ่าวลานกับสาวนงสิหมานบ่ครับไปกันเลยครับ
ไปมาเด้อ
อืมรถไฟหกโมงเนาะอ้าวดอกแรกของคลิปเนาะครับเห็ดก็อ้าวครับ
เห็ดก็ อืม
ครับเข้ามาก็พอเห็ดก็อ้าวก่อนหมู่เลย
โอ้ยสิมีหยังเฮ็ดหยังน้อยเฮาเก็บเนาะ
อืม
<laughs> อย่าลืมไปตามเบิ่งนะจ๊ะ
นี่ครับนี่ครับ ก็อ้าวดอกงามๆเลยครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับ เป็นดังแหน่ครับ เห็ดรังเขียวครับ
เออเห็ดรังเขียวเด้อจ้ะมันเป็นเห็ดไข่
นี่
ลักษณะเพิ่นสิคล้ายๆกันเนาะ
นี่คล้ายๆกับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่
เฮ้ยบ่แม่น
ฮะ
เด้อบ่
เห็ดไข่เขียวตัวนี้
อันนั้นเห็ดไข่เขียวตัวนี้
โอ้ยเห็ดไข่เขียวครับ
แสดงว่าเพิ่นออกแล้วเนาะ
นี่
เมื่อวานสาวน้องก็ว่าร้านเก็บ เอาไปปิ้ง
โอ้ย
ตำใส่กับปลาทูโอ้แซ่บแรงจ้ะ
หอมแห้งครับ นี่กระตาเอาเข้ามาก็ได้เนี่ยนะครับ
บ่าวราญเราต้องไปเบิ่งโฮมเห็ดไข่วันนี้บ่เห็ดไข่เกิดแล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวจะยังไปเบิ่ง
เดี๋ยวยามไปเลาะเบิ่ง
ไปครับ
เก็บเห็ดรวมๆไปเนาะ
แม่น
เห็ดดินเห็ดดอนไปนี่เด้อจ้ะ
เพราะว่าเห็ด เดี๋ยวนี้ก็เริ่มวายแล้วเนาะ
ป่านี่จักวายบ่วายเราก็บ่ได้เข้าดนแล้วเนาะ
บ่ม่วนป่าอื่นครับ แต่ว่าป่านี้เรามายามเบิ่ง จักสิออกหรือบ่ออกเนาะแต่ว่าก็พอได้เล็มอยู่เนาะ
จ้า เก็บไปหลายอย่างไปแกงร่วมกันเนาะ
แม่น ขาวดินดอกใหญ่ครับ เสียงรถไฟก็มาพอดีครับ เพราะว่าป่าบันทอนเด้อครับ มามื้อนี้ อยู่ใกล้ทางรถไฟครับ
อุ้ยงามเนาะ จูเม็ดไข่เขียวอีกแล้ว
จุ่ม จุ่มสินะงามๆ
พี่น้องของเราออกไปแล้วรอบนึงเขาข้าไปรออยู่บนทะลิก
อืม แม่นก็ออกพร้อมๆกันนะ ออกจากโพนเนี่ยไข่ขาวครับ ขาวดินครับ ก็เอาครับ
บ่ล่ะหน่อไม้อยู่เรือนเรายากแรงอยู่เถียงนา
ยังอยู่หนอบ่ยาวก็มี
เดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะมื้อนี้เนาะคิดอยากเนาะ
แม่น
แหน่เบิ่งไข่มดนำ ห้างหมดอยู่เถียงมันเป็นโตเบิดแล้วบ่
บ่รู้คือกันแหน่บัดบ่ได้ส่องโดนนะ
ออกไปป่าดิ
บรรยากาศในป่าเราครับมื้อนี้ โอ้สาวนงเพิ่นก็พ้อเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับเพิ่นสาวนงเอิ้น ไปครับไปเอาเห็ดไข่กันสาวนงครับ
มาร้านสวนของสาวน้อยโอ้ยขา
ขาเพิ่น
เอาแต่ดอกมันเนาะ
แม่น
เห็ดก็อึดเนาะ สงสัยสิเป็นช่วงพักป่าของเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่า
แม่น
ออกมาโดนแล้วเนาะแล้วฝนตกน้ำเนาะ ป่าก็สิพักไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือสี่ห้ามื้อเนาะ
รอเบิ่ง แม่นถ้ามีแดดออกมานี่ก็มีสิทธิ์สิออกอีกครับเพราะว่าป่าเพิ่นซุ่มแล้วเนาะ
จ้า
คือจูมงามเลยจ้ะน้อง
อือพอจะกระตาบ่เด้จ้ะเนี่ย
ครับยังอีกครับ โอ้ย งามเลยครับ
โอ้ดอกแข็งดีแฮง
ดอกงามเลยครับ ก็เอาอีกครับ โอ้โห
ไปทั้งตอเลยเนาะ โอ้ดอกรุ่นงามแฮง
ดอกแข็งดีครับแข็งแซ่บคือกันเด้อครับ
พี่น้อง พี่น้องเพิ่นนำมาบ้านเพิ่นมาเอาออกมาเป็นตาตาน้องกับบ่าวราญคือบ่เห็นเห็ดเนาะบาด
เพิ่นเอาเมื่อเบิดไปจักเพิ่นเต็มตาเมื่อวานนี้ พี่น้องเริ่มเข้ามาแล้วเนาะ
จ้า
สวยมากเนี่ยพี่น้องเริ่มมาหาเห็ดกันนะครับ
นี่ดอกจุ
อ้าว จูบหน่อยก็มีครับ
เหลือเพิ่นว่านี่ว่า
มี
โอ้ยงามแฮงเด้อจ้ะแกงแซ่บแฮงเดี๋ยวจะลองจะไปแกงใส่หน่อไม้สดๆอยู่บ้านเนาะมาเนาะ
มี
โอ้เสียงกาดังป๊อก กรอบดีแฮง โอ้ยสาวน้องเงือดยุ่งแฮงจ้ะ สีดสเปรย์ก็กัดสีดแบบเอาเอาโลชั่นทาก็กัด
บ่หยานเลยเนาะ
โอ้ยกัดคักแฮง
ยากันยุ่งแบบไรเนาะสิดีๆยุ่งสิหยาน อืมถุงงามเลยครับ
พี่น้องสิว่าสาวน้องคือบ่บอกแน่ว่าเก็บเฮ็ดหยังว่า Chanel ใด เป็นเห็ดเกาะอ่าวคือเก่าเด้อจ้ะที่สาวน้องบ่ได้บอกเนาะ
แม่น
บ่ได้บอกทุกดอกเพราะมันเป็นเห็ดชนิดเดียวจ้ะ
นั่ง แต่ว่าแถวบ้านแถวนี้เพิ่นเอ้ยเอิ้นเห็ดก่าวเนาะ
จ้าแล้วแต่พี่แต่น้องเพิ่นสิเอิ้นเนาะ
แม่นเอิ้นบ่คือกันครับ
ก็เลยบ่ได้บอกว่า ตอนนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะจ้ะเพราะมันเป็นเห็ดชนิดเดียวกันจ้า
เพราะว่า ฝั่งมาลาตกปุกขากองลอยครับ งาม ทานงามเลยครับทานเลือดเด้อครับ ขอนทับเพิ่นไว้ขึ้นมาได้ครับ ยังแข็งดีอยู่เด้อ โอ้ย ดอกคืองามแฮงแต่ดอก
งามบ่แม่นพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คนเบิ่งเลยเนาะ
แม่น
สวยๆงามๆเลย เอาใส่คือบ่ขึ้นอืมเท้ามันอยู่ลึก
เห็ดมาออกอยู่รอรถนี่ตัวสาหนุ่ม ยางสิออกมาหารถเลยเนาะ
จ้า
พอเห็ดอยู่รอรถนี่ครับ สองดอกงามครับ แต่แหครับ โอ้ดอกงามๆเลยครับทองขาวดี เห็ดแต่แหนสิมีติดขมเลยเด้อครับ แต่ว่าไปแกงร่วมกันก็แซ่บครับยำกรึบๆเลยครับ อืมอีกดอกน้อยเพิ่น เอาอีกครับ
สิออกเมื่อแล้วเด้อจ้ะ น้องจะไปแกงใส่หน่อไม้สดกินแซ่บๆเบิ่งข้าวแกงใส่น้ำเฮ็ดมาดุนแล้วเนาะ
นี่
แกงใส่หน่อไม้สดใส่น้ำ ยานางใส่ข้าวเบื่อเหนียว
โอ้ย
ๆน่า
ดอกงาม
ดอกงามแฮง
ครับ นี่ยอดเห็ดที่เราได้ครับมื้อนี้เครื่องตายเนาะสาวนงเนาะ
จ้า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเห็ดกออ่าวเนาะ
แม่นก็มีเห็ด ไข่เขียวแน่เนาะเห็ดไข่เขียวเห็ดตาแหแน่เห็ดขาวดินปนกันเล็กน้อยครับ ครับ ไปเดี๋ยว มื้อนี้สาวนงสิไปเฮ็ดเมนูหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งเฮา
สาวน้องสิไปแกงใส่หน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า
อืม
เดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่เถียงนาสาวน้องเด้อจ้า
ครับ ไป ออกเมื่อแล้วครับ
จ้าสาวน้องกับบ่าวราญมาฮอดเถียงนาแล้วเด้อจ้า สาวน้องก็ได้ล้างเห็ดให้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสาวน้องสิไปหาหน่อไม้มาปอก ต้มนะจ้าแล้วสิแกงรวมๆกันให้พี่ให้น้องเรากินนำเนาะจ้า ป๊าดหน่อไม้คือหน่อใหญ่แท้บ่าวราญ
กำลังออก
ไม้อยู่ข้างเถียงนาสาวน้องเด้อจ้ะ
ตัด ตัดออกว่าตัดครับจงนอต้นลำต้นเพิ่นไว้หลายเพิ่นบ่ค่อยแตกครับ
หน่อเดียวก็เหลือเฟือแล้วเนาะ
แม่น
ได้แกงแล้วเราก็ตักไป พี่น้องกินนำเนาะจ้ะเพราะว่าบ่าวราญกับสาวน้องสองคนกินบ่เบิด หน่อไม้แต่หน่อใหญ่ๆจ้ะ อู้ยเอาใบไม้ปกไว้แหน่ อู้หน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ
กำลังออกนอหลายเลยครับ อาลานเฮ็ดเพิ่นเอาไว้น้อยน้อยเพิ่น
หน่อน้อยๆโอ้หน่อน้อยเพิ่นก็มีเนาะ
หลายนอเด้อ เจ็ดแปดนอต้องถึงนี้กำลังแจ้งขึ้น
อืม อันนี้หน่อใหญ่กว่าหมู่แล้วจ้ะเกิดก่อน เขาเอิ้นหน่อไม้หยังนี่กิมซูบ่หรือหยัง
จักจังว่าทำไม หยังเพิ่น เอาล้านเอามาปลูกนี่เอาแหนงแบบนี้ครับมาปลูกนี่ตัดเอาแหนงแบบมา นี่ลำต้นแรกเพิ่นครับ
ไส
นี่ต้น
อ๋อ
ต้นนี้น้อยนี่
โอ้ยหน่อเพิ่นกำลังเกิดใหม่หลายเลยจ้ะ
ปลูกง่ายหน่อไม้ แบบนี้ ตัดเอาแหนงไปเสียบซ้ำไว้ก็ติด
เบิ่งแหน่จ้ะเบิ่งเถียงสาวน้องกับบ่าวราญนี่ผุเบิดแล้วไม้อัด <laughs>
อาฟ้องเบิดเลยครับ
โอ้แต่ลิตนสารเนาะบ่าวราญเนาะ
เออ
<laughs> อยู่ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ไปเรื่อย
ถ้ามีเงินเฮ็ดใหม่เนาะ
อืม
อยากให้บ่าวราญปอกเปลือกให้นะจ้ะจั่งสาวน้องจั่งสิ เป็นคนสับแล้วก็เอาไปแกงนะจ้ะ โอ้หน่อใหญ่แรงเนาะบ่าวราญเนาะ
กำลังออกไม้สมบูรณ์เลย
เพิ่นเป็นหน่อแรกเพิ่นนำเนาะ ก่อเพิ่นสิหน่องามแรงเนาะ แบบว่าเพิ่น
อ๋อปีปีแรกปีกาย
ปีแรกของเพิ่นที่เพิ่นเป็นหน่อเนาะ
ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาหลายแต่ว่าปีนี้ขึ้นหลาย
ปลูกใกล้เถียงซ้ำนะว่าลานนะ
อ๋อ แต่ก็
คอยสับออกเรื่อยเนาะ
ตัดข้างบนจะจงไว้หลายครับเพราะว่าทำไมถ้าจงไว้หลายเพิ่นขึ้น ลำต้นหลายนี่เพิ่นก็บ่ค่อยออกหน่อตัดออกไปเรื่อย อ่อนนี่ก็ตำไว้
แกงแบบบ้านบ้านเราเนาะ ให้พี่ให้น้องเราทางไกลได้เห็นนำจ้า เพราะคลายความคิดฮอดบ้านเนาะ โอ้ คือเฮ็ดออกเสียดายแรงว่ะ <laughs>
อ่อนนี่เด้
ไอ้ปอกให้สาวนงแหน่น่ะ ปอกก้นเพิ่น เออ เดี๋ยวสาวนงสิฝานเองดอก โอ้ย ยังอ่อนอ่อนอยู่เนาะ อย่าปาดหลายหลายเสียดาย โอ้โอ้โอ้ ปาดได้ไหม
มันแข็งอยู่เด้เห็นจังซี่มีดมีด
โอ้ย แกงได้หม้อบักใหญ่เลยเด้อจ้ะ มากินกับสาวนงกับบ่าวราญเด้อจ้ะ ใส่ผักอีตู่หลายหลายเนาะ แต่ว่าแกงหน่อไม้สาวนงสิบ่ได้ใส่ชะอมเด้อจ้ะ หรือว่าผักขาบ้านเราเนาะจ้ะ บ่าวราญเพิ่นบ่กิน
ผู้
เพิ่นบ่มักจ้ะเพิ่น
ผู้มัก ผู้มัก เอฟ ซี ก็มักเอาใส่เอาเด้อครับ อืมเอางามเลย
โอ้ ขาวขาวงามเลยจ้า เดี๋ยวสาวนงสิสับแล้วจ้า
นี่สาวนง ปานนะครับโอ้
ตอนหน่อไม้ก็แล้วแต่มักเนาะจ้ะ มักบางมักน้อยมัก
ประมาณว่าให้มันเป็นตอนในจักหน่อยจั่งได้ยำครับ
แบบใดก็
แต่แหลบหลายก็บ่แซ่บ บางแรง
เออ ต้องใช้คำว่าบาง ใช้คำว่าแหลบ พี่น้องสิงงอิหยังคือแหลบน้อ
แหลบ แหลบภาษาอีสานมื้อละคำ
บ่าวราญนี่เว้าบ่ค่อยคือคนอื่นปานใดเด้อจ้ะ จักเพิ่นเอาความเว้ามาแต่ไส <laughs> แหลบ <laughs> บางเทื่อสาวนงก็สิงงงงอยู่เดะจ้ะ อยู่นำกันมาหลายปีก็ยังงงบ่าวราญเว้าอยู่
ภาษาภาษาผู้เฒ่าโบราณเนาะ
<laughs> เป็นเพิ่นโบราณแรงเนาะ
บ่โบราณแต่ว่า
<laughs>
เคยอยู่แบบบ้านบ้านเนาะแต่กี้ หาน้องมุดลงไปเอาปลามาปิ้งแหน่
อุ้ย คือว่าแนว มัน มันสิจม สาวนงมุดบ่จม ห่วงยางสาวนงหลายเนาะ อุ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ขาวดีบ่
แม่นขาวดีแรงโอ้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เดี๋ยวม่วน
เราเฮ็ดไว้แต่ปีที่แล้วเนาะ ของหน่อไม้ไผ่ป่านั่น
ม่วนที่บ่าวลาน
ยังบ่ทันได้เบิดอยู่เด้อจ้ะ
ขึ้นไปเอาเทิงภูครับยังบ่ทันเบิดเลย
อือที่บ่าวราญกับสาวนงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะเนาะ
ยังอยู่ แม่นยังหั้นสามขวดหรือสี่ขวดนี่ล่ะ
โอ้ย ขาวดีแรงเด้อจ้ะ บ่ดำเลย ขาว แล้วก็แซ่บเนาะ แกงแซ่บแรง
แซ่บ แม่น
เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนสาวนงแกงเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวนงสิเอาไปต้มให้จืดแล้วก็จั่งสิมาแกงให้พี่น้องเราได้กินนำกันเนาะจ้า
อ่า
น้ำยานางเรามาล้านปั่นให้สาวนงเด้อจ้ะข้นๆเลยเนาะ
แบบข้นเลยครับยานางแบบหลายเลยครับ
จ้า หน่อไม้เราก็ต้มจืดแล้วลงหม้อไปเลยจ้า โอ้เป็นตาแซ่บเนาะมาล้านเนาะ
หน่อไม้สดๆนี่แกงหวานครับ
เห็ดก็สดหน่อไม้ก็สดเด้อจ้ะ
แกงแซ่บๆแกงสู่พี่สู่น้องเรากินครับ
ไข่มดสาวนงก็ไข่ใหญ่อยู่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิใส่วาลาดไปเงี้ยเงี้ยอยู่บ่วาลาด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเวลา
ใส่ข้างหม้อไปก่อนเนาะ
ลอง ไปลองเบิ่ง
ใส่เห็ดลงไปนำเลยจ้ะเดี๋ยวไปข้างให้เดือดเนาะ
เพราะว่า หน่อไม้เราก็ต้มจืดแล้วเนาะครับ
จ้า อืม เดี๋ยวไปข้างไฟก่อนเด้อจ้ะ อ้าวแหงจักห้างหนึ่งเนาะบ่ลานเนาะ อู้ยไข่มีแต่ไข่ใหญ่ๆแต่ว่าไข่บ่ดกปานใดดอกจ้ะ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะ อู้ยไข่ใหญ่แรง เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนบ่าวลานกับสาวนง เลือกออกแล้วนะจ้ะเพิ่นสะอาดเรียบร้อยแล้วจะมาเบิ่งจ้า ใส่เครื่องลงไปนะจ้ะ สาวนงโขลกกระเทียมเอ้ยบ่แม่น <laughs> หอมแดงกับพริกเนาะจ้ะแล้วก็ตะไคร้หั่นนะจ้ะโขลก ใส่บักบวบลงไปนำจ้า
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ผู้อยากขนมก็อยากกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้แป๊บนึงนะสาวนงจึงสิเอาเครื่องปรุงมาลงเนาะจ้ะ
ไข่มดแดงนำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวนงใส่ข้าวเบื่อก่อนจ้ะข้าวเบื่อสาวนงเอาใส่ น้ำนำเด้อจ้ะ เพื่อบ่ให้มันเป็นก้อนติดกันเนาะจ้ะ มาเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ เครื่องปรุงนี่สิบ่มีหยังหลายเนาะมาเนาะ แต่ เกลือนี่สาวนงใส่ไปตอนโขลกพริกเด้อเด้อจ้ะ
เพราะว่าแกงหน่อไม้นี่เราใส่น้ำยานางก็สีสิบ่งามให้เด้อครับเพราะว่าสีน้ำยานางเนาะ
เดี๋ยวกัน งาม
แต่ว่ารสชาติเพิ่นนี่สุดยอดครับ
ผงนัวนำเด้อจ้ะ สาวนงใส่ทีหลายแหน่เนาะจ้ะเพราะหม้อเราหม้อใหญ่จ้ะ อุ้ย
เต็มหม้อเลยครับ
บวบมันก็สุกแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวใส่ ผักอีตู่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า สาวนงสิซีมเบิ่งให้มาร้านบ่ซีมมาร้านมักแฮงเด้อจ้ะ ใส่หลายๆเลย หอมบ่มาร้าน ไข่มดบ่ได้ใส่เนาะ
อืม เดี๋ยวจึงถาเบิ่งตอนเอาไข่มดมาใส่นะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะใส่ไข่มดลงไปเลยไข่มดเราก็สิแม่ดำแหน่เนาะจ้ะ
โอ้
<laughs> เพราะว่ามัน
อืม
มันเกิดโดนแล้วเนาะมาร้านเนาะ มันมีเวลาได้แง่เด้อจ้ะอุ้ย แซ่บบ่วะล่ะ คนๆเลยจ้าน้ำยานางเขาเนาะ
สุดยอดเลยครับ นี่แกงหน่อไม้เฮาก็แล้วแล้วครับ
ตักเสิร์ฟแล้วจ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
<laughs>
มาเด้อกินข้าวกับบ่าวราญกับสาวนงนะครับ
โอ้ ใส่ถ้วยใหญ่เลยเนาะ
ข้าวกับแกง แม่น แกงหน่อไม้ ใส่บักบวบใส่เห็ดครับ
ใส่เห็ด ไข่มดแดงเนาะ
ใส่ไข่มดแดงพร้อม แซ่บๆเลยครับ
อุ้ยหอมห่วยๆเลยจ้ะ
กับข้าวอีสานบ้านเฮาครับ
แซ่บ เอาล่ะนี่ ได้บอกให้เซากินอีกแล้วจ้ะ ปอกแกงหน่อไม้กับแกงเห็ด <laughs> อ้าวพอแล้วเนาะ
ครับ เด้อคลิปนี้ก็บ่าวราญก็ไปหาเห็ดเกือบได้พอได้แกงเนาะ
จ้า
ครับ พิกัดเฮามื้อนี้คลิปไปหาเห็ดมื้อนี้ก็บ้านท่อนตำบลทลาด อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่ว่าเห็ดก็ เริ่มหายากเนาะ
จ้า
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้รับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ มาครับมาเอาห่อข้าวมากินกับบ่าวราญเด้อครับ